รถชนกันหน้าร้านนะฮะ <laughs> เมื่อกี้นั่งเล่นอยู่บนห้องอยู่ดีจู่ นี่งงตกใจหมด นะฮะ ก็ เอ่อชนรถพิปัดด้วย เห็น ดูแล้วคนก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากแต่ <laughs> ก็เรียกรถพยาบาลมาแล้วล่ะ <laughs> เอ้ย ตกใจหมดเฮีย ก็ เอ่อ เก็บอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> เออเมื่อกี้ไม่ไม่เห็นว่าอยู่หลังรถแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีคนบาดเจ็บอยู่เห็นนอนอยู่ตรง อยู่นอนอยู่ตรงรถนั่นแหละแต่ว่าก็ เอ่อรถพยาบาลก็รับไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวจะผมหันกล้องก่อน สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่สิบห้าธันวาคมนะฮะ ก็เอ่อ นี่ก็ไปเรียนมาเรียบร้อยแล้ว ก็ไปเรียนตอนบ่ายมาแล้วก็หลังจากนั้นก็ นั่งอยู่อยู่ใต้ตึกห้าสิบปีนั่งอยู่ใต้ตึกที่เรียนอยู่กับหลิวอยู่สักพักหนึ่งนะฮะเพราะว่าเอ่อจะจะรอไปอะไรนะ รอไปกินข้าว รอไปกินข้าวรอไปกินข้าวที่ตลาดอินดี้กันนะฮะก็เอ่อ กินเรียบร้อยนะฮะ แล้วตอนแรกตอนแรกไอ้แทนนะมันชวนจะไปกินราเมงเลยทุกอย่างเลยแต่ว่า เอ่อหลิวไม่ไปฮะผมก็เลยไปกินกับหลิวดีกว่า เอ่อ วันนี้ยิ่งหิวด้วยเออ วันนี้มันหิวด้วยไงก็เอ่อเลย ไม่อยากกินแต่ราเมงนะฮะอยากกินข้าวมากกว่าก็เลยนั่นแหละนั่งรออยู่ประมาณสี่โมงเย็นแล้วก็เจอไปกับหลิวกินเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็กลับมา เออซื้อข้าวกลับมากินแล้วตอนนี้ก็ประมาณจะทุ่มหนึ่งแล้วนะกำลังจะเดินไปซื้อน้ำมากินนะฮะกินข้าวเรียบร้อยแล้วไงเออ เมื่อกี้ตกใจเหมือนกันคือเอ่อ รถชนรถมันชนกันหน้าร้านเหมือนมอไซค์มันมันเกี่ยวชนกันแล้วก็แบบหักมาโดนรถพี่ปัดตอนนี้รอประกันมาอยู่ไม่รู้ ยังไงเห็นอะไรสักอย่างแตกอะรถพี่ปัดอะ <laughs> แม่งจะจู่อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นได้ทุกที่นะฮะคือเมื่อกี้ แบบผมนั่งรออยู่ข้างบนใช่ไหมเหมือนลุงโจเขาวิ่งขึ้นมาบอกใครสักคนนึงอะ ว่า มีรถชนกันหน้าร้านผมตกใจไงว่าผมไม่ค่อยได้ยินผมนึกว่ามีคนโดนรถชน <laughs> ตกใจนึกว่าใครเป็นอะไร เนี่ยเออมาซื้อชาที่ร้านตรงนี้นะฮะ มัน มันอยู่ตรงถนนเนี่ยแหละผมมาซื้อหลายวันแล้วมันอร่อยนะฮะ <laughs> แต่ไม่ได้ถ่ายนั่นแหละ เนี่ยฮะได้มาแล้วชาน้ำผึ้งมะนาวก็ เมื่อกี้ระหว่างรอชาได้เห็นได้ได้ เห็นรถพยาบาลวิ่งฟิวผ่านหลังไปด้วยเมื่อกี้ ก็น่าจะไปเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไปไปนี่ไม่ได้หมายถึงตายนะไป เอาไปส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะฮะก็หวังว่าจะไม่เป็นไรแล้วกัน แล้ว ตอนนี้ไม่รู้ว่าประกันรถที่ปัดมาหรือยังแต่ ก็รีบมาเถอะมันมืดแล้ว เมื่อกี้ไอ้กุลเมื่อกี้ไอ้กุลโทรมาถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้นมันน่าจะขับรถผ่านแล้วเห็นรถอะไรจอดอยู่หน้าร้านเต็มก็เลยนึกว่าอะไรฮะก็เล่าให้ฟังไปเรียบร้อยแล้ว แอบโทรมานี่คือน้ำเสียงแม่งโคตร worry <laughs> โคตรเหมือนเหมือนจะกังวลนะไม่รู้ว่าคิดว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะฮะแต่ มันก็มีอะไรเกิดขึ้นแต่เราก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร อ่ะไม่นะฮะแต่นั่นแหละก็ดีนะที่มันโทรมาก็ รู้ว่ามันได้รู้ว่ามันเป็นห่วง <laughs> นั่นแหละฮะ นี่ผมกำลังจะเดินกลับถึงร้านแล้วรถ รถตำรวจหรือวะรถอะไรยังอยู่เลยวะรถอะไรวะนั่นน่ะ นั่นน่ะยังเห็นแวบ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 ผมพบแวมอยู่เลยนะ นี่เขายังอยู่กันหรือเปล่าเนี่ยพวก ผู้เสียหาย พวก อ่า คนโดนรถชนหรือว่านั่นประกันวะ นั่นมันคือใคร มันคือตำรวจหรือไม่ <laughs> ไม่รู้อ่ะ เออ เออ น่าจะรถตำรวจแล้วเพราะเห็นพวกมอเตอร์ไซค์ที่ชนยังอยู่บนหลังกระบะรถอยู่เลย เนาะ อ๋อนั่นไงประกันมาละ โอเค
แล้วก็ไอ้อ่ะเฮ้ยมันของสี่สิบปีเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะไม่บูดในความคิดเรานะ
นี่นะฮะชาน้ำผึ้งมะนาวเปล่าถ่ายชาน้ำผึ้งมะนาวเฉยๆ
ก็นี่ก็จะนอนแล้วนะฮะ ดูผม <laughs> เป็นวงกลมเลย เพื่อนจะสระผมมานะเมื่อกี้ เออ ก็นั่นแหละ วันนี้ก็นอกจากนี้ก็ไม่มี นอกจากที่ถ่ายไปก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ อืม ตอนเย็นนี้แทนมันจะชวนไปกิน ก็น่าจะบอกไปแล้วนะ ผมน่าจะพูดไปแล้ว ผมจำไม่ได้พูดไปยัง เออ ไอ้แทนมันจะชวนไปกินราเมงนะฮะ ร้านอะไรอย่าง จำชื่อร้านไม่ได้ มันเป็นร้านที่ไม่เคยไปกินนะฮะ แต่ เออมันจะชวน โบกับชวนผม <laughs> เชียร์ ชวนผมกับหลิวไปกินนะฮะ แต่หลิวไม่ไป ผมก็เลย แล้วผมก็อยากกินข้าวไง ก็เลยไปใจดีกับหลิวแล้ว แล้วก็ กินข้าวนะฮะ แล้วก็กลับที่ร้านนี้ ตอนเย็นเนี่ย เออ ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ ตอนเย็นก็มีรถมอไซค์ชนกันเฉี่ยวกันหน้าร้านนะฮะ แล้วไปชนรถปิดบัตร อะไร นี่ก็ไม่รู้ว่าประกัน เขายังไงนะฮะ เขามันเขามาครับ ทุย ประกันเขาน่าจะจ่ายให้แหละ ประกันรถปิดบัตรอะนะ เออ เออ มันพูดได้ต่อว่ากูง่วง <laughs> ก็ ก็ดีแล้วนะที่มันไม่มีใครเป็นอะไรมากเลย ก็ผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าคนที่คนเจ็บที่ไปโรงพยาบาลเขาเป็นไง แต่ก็ไม่น่าจะ ตายหรืออะไรหรอก น่าจะ โอเคแหละ อืม เขาเขาว่าแบบไม่ได้มีใครแบบ panic panic แบบกรี๊ดกรี๊ดอะไรกันเยอะแยะมาก เขาก็ไม่น่าจะเจ็บมากอะไร ไม่น่าจะแบบ เอ่อ เลือดตกยางออกหัวแตกสมองไหลอะไรโอ้ยอย่างนั้นตายหาแล้วพูดอะไรกันเนี่ย <laughs> เออ ก็หวังว่าจะไม่เป็นอะไรมากนะ แต่ อืม ก็ การขับรถบนท้องถนนมันก็ต้องมีความระมัดระวังนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดไม่ระมัดระวังก็อาจจะแบบไปเฉี่ยวรถใครแล้วก็ทำให้คนอื่นที่อยู่บนถนนเสียหายได้ คนอื่นไม่สำคัญหรอกตัวเองนั่นแหละ มันจะทำให้ตัวเองนั่นแหละเสียหายนะฮะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุ เหตุ ไม่ ถ้าไม่เสียหายที่ต้องจ่ายค่า ค่าอะไรอะ ทุย ค่าอะไรวะ ค่าปรับ ค่า ค่าใช้ของเสียหายอะไรแบบนี้มันก็ อืม <laughs> มันก็ <laughs> เสียหายที่ตัวเองนี่แหละฮะที่ตัวเราเลยฮะถ้าเกิดแบบ ถ้าเกิดมันแย่มากก็อาจจะตายได้หรือไม่ก็อัมพาตหรือไม่ก็เออ หลายอย่างนะฮะถนนมันอันตรายนะถนนไม่ใช่ที่ปลอดภัยถึงแม้จะนั่งอยู่บนรถอยู่ทุกวันแล้วรู้สึกเหมือนว่ามันปลอดภัยก็ไม่ฮะคุณถ้าเกิดแบบทำอะไรพลาดไปคนขับอะไรพลาดนิดเดียวก็จะเดสมอลเล่ก็ได้ทั้งคันก็ได้นะฮะ <laughs> อย่าฮิตบนถนนมันเป็นที่ที่ ปลอดภัยมากมายอะไรนะครับเพราะมันไม่นะฮะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นคนข้ามถนนคนขี่มอเตอร์ไซค์คนขี่จักรยานคนขี่รถยนต์คนขี่รถบัสคนนั่งรถบัสคนนั่งรถตู้คน เอ่อ เดินอยู่ข้างทางไม่ว่าไม่ว่าใครก็อาจจะก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ตลอดเลยฮะถ้าเกิดไม่ระวังนะฮะนั่นแหละ ผมนะก็มี ไม่เคยจะมีอุบัติเหตุอะไรบ้างก็แบบ ที่ ใกล้เคียงใกล้เคียงว่าใกล้ตายที่สุดบนถนนก็มีครั้งหนึ่งตอนอยู่มัธยมนะฮะไม่รู้ผมเคยเล่าไปยังอะตอนมัธยมม สี่มั้งตอนนั้นแหละผมข้ามถนนหน้าโรงเรียนวันนั้นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจำวันเสาร์วันเสาร์วันนั้นวันเสาร์มา เหมือนจะมาถ่ายงานอ่ามันเป็นงานกลุ่มอะมาถ่ายวิดีโองานอะไรกับเพื่อนนะฮะแล้วตอนเที่ยงผมจะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของโรงเรียนเนี่ยผมจะไปเซเว่นนะฮะไปซื้อขนมซื้ออะไรกินอืม ผมข้ามถนนผมไม่มันมีสะพานลอยอยู่นะแต่ผมไม่ได้ข้ามนะผมขี้เกียจข้ามไงผม ตอนนั้นใส่หูฟังไว้ผมฟังเพลงนะฮะเดินฟังเพลง คือแบบถนนนะมัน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 เป็นถนนใหญ่ใช่ไหมแสดงว่ารถมันจะมาฝั่งเดียวคือตอนนี้คือตอนนั้นคือผมจะข้ามรถมันจะมาจากทางขวาใช่ไหมแต่ว่าผมอ่ะ ผมมองในทางซ้ายผมมองในทางซ้ายผมแบบมันรถมันมาฝั่งนึงแต่ว่าผมไปมองอีกฝั่งนึงแล้วผมเห็นว่าอ้าวไม่มีรถก็เลยข้ามเลยฮะแล้วก็มองไปฝั่งนู้นฝั่งเดียวแถมให้หูฟังด้วย ตอนพอเดินไปกลางถนนนึงได้เฮ้ยเหี้ยรถมา รถมาจากอีกฝั่งนึงนี่หว่า พอหันกลับไปโอ้โหรถสิบล้อนะฮะรถสิบล้อจะเฉี่ยวหน้าไปเลยคนคนขับเหมือนตะโกนด่าผมเลย <laughs> แบบถ้าเกิดถ้าเกิดผม เดินเร็วกว่านี้หรือไม่ก็แบบหันช้ากว่านี้ถ้าเกิดผมไม่หยุดไม่ไม่หยุดเดินอ่ะเออไม่หยุดเดินนะผม โดนรถสิบล้อชน กระเด็นตายไปแล้วนะฮะเพราะเพราะว่าตอนนั้นผมตอนนั้นผมเดินไปถึงไอ้เลนขวาเลยเลนเร็วสุดนะฮะรถสิบล้อไม่มีทางเบรกทันแน่นอนฮะแบบชนอัดก๊อปปี้กระโปกกระเด้ง <laughs> กระเด้งไปหัวกระแทกพื้นตายห่านะฮะไม่ไม่ได้มีไม่ไม่มาถ่ายนี่หรอกฮะแล้วก็ <laughs> นั่นแหละ แบบพอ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 ไปเซเว่นเสร็จอะผมผมเดินข้ามสะพานลอยเลยกูไม่กูไม่กูไม่ข้ามนะไอ้เหี้ย <laughs> แต่จริงๆก็สงสัยนะว่าถ้าเกิดผมโดนรถชนตาย ไอ้เหี้ยสงสัยเหี้ยอะไรนะ ถ้าเกิดผมโดนไม่ต้องตายก็ได้ถ้าเกิดผมโดนรถชนวันนั้นไอ้งานกลุ่มที่ผมไปทำวันนั้นมันจะเสร็จไหม เออ อ่าแต่นั่นแหละก็โชคดีนะฮะโชคดีโชคดีที่อ่า โชคชะตามันมันมันก็มันนึกนะฮะว่าไอ้เหี้ยแบบแบบตอนตอนผมจะข้ามถนนใช่ไหมโชคโชคชะตาบอก แต่เวลาตายของแกแล้วแต่พอเดินไปเฮ้ยไอ้เหี้ยจำผิดไม่ใช่ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงมึงยังไม่มึงยังไม่ตาย แล้วกูหยุดนะฮะโชคชะตาเล่นเล่นตลกผม กูพูดที่อะไรกูง่วงกูนอนแล้วกูนอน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  It's time to sleep now นะฮะพรุ่งนี้มีเรียนตอนเช้า อยู่มีเรียนกับดิวสองคนอีกนะฮะ พฤหัสศุกร์นี่แทนไม่อยู่เลยนะฮะเออ นั่นแหละผมนอนแล้วได้ไงก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะฮะจำเอาไว้ ถนนน่ะมันทำให้คุณตายได้ทุกวี่ทุกเวลา จงระวัง